สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ Redmi นะคะ เครื่องนี้เป็น Redmi Note 10 4G นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะของตัวเครื่องนะคะ ซึ่งมันเนี่ยชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวม ติดๆดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เข้านะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวเก่านะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตัวชาร์จ อันนี้เดี๋ยวลองชาร์จนะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ เข้า 1.6 นะคะ เนี่ยตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ อันนี้จะชาร์จแบบด่วนนะคะ นี่ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ 1.6 นี่นะคะ เราไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดมันก็ชาร์จเข้านะคะ มาตอนแรกเนี่ยมันเปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ ตอนนี้ทางร้านชาร์จให้เกือบเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้ 82% แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จของ Redmi Note 10 4G นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ